อันนี้เป็นช็อปใหม่ผมเด้อครับย้ายมาอยู่สารคามแล้วบ้านหนองแวง กลับมาเฮ็ด ชั่วคราวก็สิได้แล่นขึ้นแล่นลง ปทุมครับลาดหลุมแก้ว อันนี้ต่อเพิ่งเสร็จกับทีมงานครับ ขอบคุณทีมงานทุกคน ที่พากันมาซอยเฮ็ด เอ่อยังบ่ถาวรครับ เพราะว่าอาจสิมีการขยับขยายอีกนิดนึง เป็นบ้านของพ่อผมเอง ติดติดถนน ติดถนนยาง ทางนี้ก็กำลังต่อครับ ทางหน้านี่ อันนี้เป็นเฮียนน้อยผม ข้างหน้านี่ต่อแล้ว ครับ เอาบรรยากาศประมาณนี้ครับสำหรับช็อปใหม่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงครับ